ครับวันนี้เราจะมาลองสร้างชิ้นงานรูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมนะครับ รูปดาวนะครับ แล้วก็รูปลูกตากันนะครับผม เราใช้เครื่องมือหมวดเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นหมวดตัวนี้นะครับผม Rectangle Tool นะครับ ครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับผม แล้วก็เลือกสีก่อนนะครับ สมมติเราอยากได้สีอะไรก็ดับเบิลคลิกที่ Color Picker นะครับ แล้วกดเครื่องมือรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม นี้เดี๋ยวกดใหม่นะครับ Color Picker นะครับ เลือกที่ Fill นะครับ โอเค แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับ เพื่อลากครับ คลิกซ้ายค้างเพื่อปล่อยนะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นด้านเท่านะครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่าก็คือกดชิปค้างไว้ แต่เราอันนี้คือผมทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่าสี่เหลี่ยมรูปที่2เนี่ยขอบมันมนๆนะครับ วิธีการก็คือเราใช้เครื่องมือตัวที่2ตัวนี้ เลือกสีนะครับผม เปลี่ยนสีผมจะเอาสีเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวที่2ตัวนี้นะครับ หรือ ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับ ก็คลิกซ้ายค้างลากนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ขอบเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ โดยกดลูกศรขึ้นลงนะครับ ที่คีย์บอร์ด จะเลือกความมนได้ว่ามนมากมนน้อยแค่ไหนนะครับ พอถูกใจแล้วก็ปล่อยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเครื่องมือวงกลมนะ เครื่องมือวงกลมอยู่ตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างลากนะครับ แล้วก็ดึง ถ้าอยากให้เป็นวงกลมกลมๆสวยๆก็กดชิปค้างแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ ปุ่มชิปแล้วก็ปล่อยมันจะวงกลมสวยๆได้นะครับ ต่อมาหกเหลี่ยมนะครับ ก็ดึงนะครับ คลิกซ้ายค้างลากก็ดึง กดขึ้นลงได้เหมือนกัน ปรับเหลี่ยมได้ว่าอยากได้กี่เหลี่ยมนะครับ อยากได้สามเหลี่ยมก็ได้ อยากได้ห้าเหลี่ยมก็ได้นะครับ กี่เหลี่ยมก็ได้ครับ ลองกดลูกศรขึ้นลงที่คีย์บอร์ดดูได้นะครับ ต่อมาสร้างรูปดาวครับ คลิกซ้ายค้างลากครับ เลือกเครื่องมือรูปดาวแล้วคลิกซ้ายค้างลาก แล้วดึงนะครับ กดลูกศรขึ้นลงเพื่ออยากได้ดาวแบบไหนนะครับ ดาวแบบ5แฉก6แฉกนะครับ เลือกได้ ถูกใจแล้วก็ปล่อยครับ นี่นะครับ ต่อมา ลูกตาลูกนี้ครับ สังเกตดีๆจะมีเส้นสีขาวเป็นวงกลมรอบนอกนะครับ สีดำอยู่รอบในและสีขาวอยู่ตรงกลาง แต่จะมีตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ครับคือตัวให้แสงตกกระทบนะครับ เราจะมาลองสร้างกันดูนะครับผม โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราวาดรูปวงกลมก่อนนะครับ สีขาวนะครับ อยู่รอบนอก เป็นขอบตาขาวนะครับ สมมุติแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดนะครับ สร้างวงกลมอีกรูปหนึ่งครับ ทำสลับสีกันครับ อยู่ชั้นที่2นะครับ ทีนี้ ผมอยากจะได้ตาขาวอีกดวงหนึ่งอยู่ข้างใน เป็นเงาเงานะครับ แล้วก็สร้างวงกลมอีกอันหนึ่งก็ได้ อยู่รอบนอกนะครับ อยู่ในสุดนะครับ เสร็จแล้ว ผมอยากได้ตัวแสงเงาที่อยู่บริเวณนี้ครับ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างลากแล้วก็ดึงบางๆครับ ก็จะได้แสงเงาบนขอบตาแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม เครื่องมือในกลุ่ม Rectangle Tool นะครับ